เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณี
มณี สิกขาปะทังสมาธิยาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ มุสาวาทาเวร
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติลังวิโสทะเย
สาธุ ปฏิกอันตลิอันทิวลังอจตถะสันติทะสัตตปะละกะอจาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง
ลำดับต่อไปคณะสงฆ์จะได้สวดอภิธรรมมัตสังฆาหะ นะโม ตัสสะ อะระหะ นตัสสะ ภะคะ วันตา สะสะ ทุ โน สัมมา โล กันเช ทานสะ สัมพุทธันธมาตุ ลัง สังสังฆา มาคานุ ธรรมัง อภิวา ภิ ธัมมัทธาสัง ฆาหัง ตัทธวุตตา หิธัม มันทา จันตุ สิกัง รูปัง นิมพานามิ โม ลานิ โท สัมมุ ลา ทา วันทาสา กุศล ปะ กา นิ ปุญญา ปะกา นิอันทา รา สา เหตุกา ทารัง จิตเต อัมพิ ธัมมัทธาสัง คา เห สัมมา เส เนวานิ ทิโต นะโม พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ลังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปโยตังรูปารัมมนังวาสันทา รัมมนังวา ขันธปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจ จโย สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจ จโย อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ขออาราธนาท่านพระครู ศรีปริยัติสาร ท่านพระครูพิมล ท่านพระครูพิมลบุญโยภาสเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองบ้านเม่นใหญ่ครับ ท่านพระครูพิสิทธิ์ธรรมาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดศรีกองบ้านโนนแดง หลวงพ่อเฉลียว วัดขามเรียนบ้านเมืองน้อยขออาราธนาครับ ลำดับต่อไปก็ เอา ถือต้นกันไปถวายเลยบาดนี้ วางถึงครูสายโยมนะเด้อ คุณเพิ่งวางเป็นอยู่บ่ ไปคุณไปทางหลังกู
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาลิงสุจามริสเร ตาเทวหังบริสามิ นัตถิเมเอถสังสโย วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิทังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโส ยถา ภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุ ขัง ภา ลังอัฏฐาสิเมอากา
สิเม
ยะติเมตตาสขะจะเมเปตานังทักขินัง
ทัชชา
ปุเพกตามนุสลังนาหิรุนังวาโสโกวายานะโสอุปกัปปติโส
ยติ
ธัมโมจะอายังเนทัสสิโตเปตานังปูชาจักกตา
อุลาลาพลัญจะภิก
ขุนัมมนุปปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ